สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Midas Fortune นะครับนะก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเพื่อนๆ มาดูกันดีกว่า ในรอบวันนี้สำหรับทุนหลักร้อยนะ เป็นเกมที่ โอ้โห ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะไปกันที่เบ็ดห้าเลยเพื่อนทุนหลักร้อย มาดูว่าเกมพอที่จะ มีโอกาส จ่ายให้เราบ้างหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลยนะเกมนี้นะ ก็ มาดูว่าวันนี้ เป็นไงบ้างนะเพื่อน ทุนหลักร้อยในรอบวันนี้ โอ้โห มาดี มาดีเพื่อน เปิดมาดีเพื่อน ขอจัด bet สิบได้ไหมอ่ะ จัด bet สิบสิบ auto เพื่อน อ่ะ มาลองดูกันนะฮะ สายลุยไม่ต้องพูดมากฮะ ซัด bet แล้วก็ เปิด auto เลย <laughs> เอา scatter ลงฮะ เรียบร้อย เรามาดูกันฮะ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ โอ้โห ไม่ได้เล่นนานนะ แต่เกมนี้เมื่อก่อนจ่ายค่อนข้างดีนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะมีแววชัยบ้างหรือเปล่า โอ้โห ว้าวเพื่อน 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 โอ้โห มาดอกเดียว แล้วก็เลี้ยวหัวกลับ โอ้ น่าเศร้ามากเลย เกลือเพื่อน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลุ้นกันใหม่เพื่อน อีกหนึ่งรอบไหม อีกหนึ่งรอบไหมเพื่อน อีกหนึ่งรอบไหม โอ้โห ไม่มีเลยนะ โอ้โห รุ่นนอกแล้วกันเพื่อน โอ้โห มาดีกว่าจากเกเชอร์อีก รู้เรื่องครับรางวัลก้อนโตรางวัลก้อนโตสองร้อยห้าสิบห้าเพื่อนๆ โอ้โห scatter จ่ายไม่จ่ายนะเพื่อนนะ เอาลงอีกหนึ่งรอบรู้เรื่องนะเพื่อน มา มาเร็วฮะ มาเร็วเพื่อน ลองดูว่ารอบนี้จ่ายอีกหรือเปล่าฮะ ไม่ได้นะ ใครที่เข้ามาเจอในช่องนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ คลิปก็จะลงให้ทุกวันนะครับ ส่วนใคร อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ากลุ่มนะ อย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม นี่เอมา จ่ายเบานะ จ่ายเบามาก ไอ้ ดอกแรกไม่จ่าย ดอกสองมาดูว่าจบสปินจะจบเท่าไหร่ ปึ๊ด คูณเจ็ดแปดสิบ ปึ๊ด คูณสิบสิบห้าเว้น ความจริงอ่ะไม่เป็นไรโอ้ได้เพิ่มมาอีกสี่หมุนเพื่อนอ่ะมาลุ้นกันนะ โหไม่จ่ายว่ะ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไงเออคูณหกคูณสิบหก ห้าร้อยหกสิบรู้เรื่องฮะดอกนี้ เป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยเพื่อนเอาแล้ว ห้าร้อยหกสิบเอ็ด super mega เพิ่มมาอีก สองหมุน มาอีกหรือเปล่าเพื่อน อย่างน้อยถ้าจ่ายไม่ขี้เหร่นะเอามาอีกแล้วเพื่อนอี ปรับเข้าไปโอ้โห ยี่สิบสามร้อยเจ็ดสิบฮะ โอ้โหนี่ข้อดีของเกมไมดัสนะ การเชื่อมฮะแบบนี้ฮะมันจะจ่ายค่อนข้างที่จะ เออติดมาค่อนข้างที่จะจะดีนะอันหนึ่งพันหกสิบสอง เราขอข้ามไปที่สามสิบ สามสิบ สิบ auto อ่ะเพื่อนลองดูกันฮะ ไหนๆก็กำไรฮะแล้วก็มาดูกันโอ้ย นี่แตกเร็วเราเลิกเลยนะเพื่อนนะ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้ารู้เรื่อง รู้เรื่องฮะ นี่ทุนหลักร้อยเป็นไงล่ะเพื่อน กำไรไปแล้ว โอ้โห ทุนน้อยๆฮะวันนี้ทุนน้อยๆฮะ แต่กำไรก็โอ้โหก็ถือว่าเยอะนี่มาอีกหนึ่งรอบเพื่อน มาอีกหนึ่งรอบเพื่อนติดทุกเบสฮะ auto สิบ สุดจัดฮะในรอบไมดัสวันนี้นะฮะ ห่างหายไปนานฮะนานนะสำหรับเกมไมดัสนะเพื่อนๆนะ กลับมารอบนี้โอ้โหนึกว่าจะไปไม่ไหวที่ไหนได้ล่ะ จ่ายดีกว่าเดิมเยอะเลย โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสอง เอาดิมา เออ ลงมาสิฟรีในฟรีไปเลย ฟัง อือหืออย่างนั้นสองตัวก็รู้สึกว่า จะได้เพิ่มมาอีกสี่หมุนนะ โอ้โหจบนี้น่าจะต้องพอแล้วเพื่อนนะนี่ก็ กำไรแล้วนะเราปาทุนมาสามร้อยเองเพื่อน โอ้โหกำไรหลักพัน โอ้ถือว่าสุดแล้วฮะรอบวันนี้ มาดีเพื่อนขอเบ็ดหนักหน่อยดีขอหนักๆหน่อยดี ไม่กักนะจ๊ะไม่กักนะจ๊ะอีกสามสปิน โอ้โหว่ามายังไงยังไงดิ เรียบร้อยคูณโอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยตัวแพง หกร้อยแปดสิบแปด รู้เรื่อง โอ้โห combo โหดเกมนี้ combo โหดเพื่อนสองพันเจ็ดร้อยหก เพิ่ม spin อีกโอ้โหเพื่อนเอ้ยเอาแล้วฮะ ไม่ได้ไม่แวะไม่ได้นะครับนะ โอ้โหเป้าเราแค่สองพันนะกับที่ตั้งเป้าไว้สองพันนิดๆปามาห้าพันกว่าแล้วเพื่อนแล้วยังไม่จบอีกนะ ชัดเจนนะโอ้โหเพิ่มสี่หมุน ยิ้มเลยคืนนี้บอกเลยว่าโอ้โหโคตรดีเลยฮะ ท่านดูดิ ยังไม่จบ โอนมายี่สิบห้าสามพันเจ็ดร้อยสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าเพื่อน เอาแล้วคืนนี้ โอ้โหเอาเพิ่มอีกโอ้โหไม่จบไม่สิ้น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เพิ่มอีกสี่ เพื่อนเอาแล้วไมดัสคืนนี้นะใครที่เข้าไมดัสแล้วเป็นยังไงบ้างยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะโอ้โห แตกดีเหลือหลายฮะ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้เพื่อนโอ้โหนี่เกือบหมื่นอยู่แล้วนะขาดพันเดียวเกือบหมื่นอยู่แล้วเพื่อน ทุนสามร้อยฮะทุนสามร้อยสำหรับวันนี้นะ ดีเกินคาดฮะ จัดเกินคุ้ม โอ้โหอีกสองสปินจบได้แล้วมั้ง รวมไม่จ่ายอีก <laughs> ครับโอ้โหดูเพื่อนของแถมแปดสิบสี่ อีกหนึ่งสปิน สุดท้ายสุดท้ายโอ้โหนี่ก็เกินคาดเลยเว้ย โอ้ยรางวัลรวมหกพันห้าร้อยห้าสิบสามฮะ เบาตัวเลยคืนนี้ พอเลยเพื่อนเบาตัวแล้วเพื่อนคืนนี้ โอ้โหสำหรับเกม Midas Fortune ในรอบค่ำคืนนี้บอกเลยว่าเกินความคาดหมายจริงๆเพื่อน นะเกมค่อนข้างที่จะมาดี เราก็สู้ bet ตั้งแต่ห้าสิบ นะสามสิบ โอ้โหสามสิบนี่กินเรียบเลยเพื่อนแต่ auto สิบค่อนข้างที่จะเข้าดีเลยนะฮะ โอ้โหดูแล้ววันนี้ว้าวจริงๆนะครับนะไม่ได้มาแตะนานแล้วครับโอ้โหมาแตะวันนี้เป็นเรื่องจนได้เพื่อนนะ อ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย